Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าอ้อยนาทีทองนะคะ มื้อนี้นะคะป้าอ้อยได้เห็ดนะคะ ได้เห็ดตะไคหินว่าซั่น เพิ่นไปโคก บ่แม่นเทิงภูเด้อค่ะ เป็นโคก เป็นป่า เป็นนำหัวไร่ปลายนาแหมค่ะ เพิ่นขี่จักรยานผ่านหน้าบ้าน <laughs> ป้าอ้อยเห็นเพิ่น ป้าอ้อยเลยว่า ไปหยัง เพิ่นบอกว่าไปหาเห็ด เออ ถ้าได้เอามาขายให้แหน่เด้อ ก็เลยว่าอย่างนี้เนาะ เพิ่นก็เอามาขายให้อีหลีแหมค่ะ <laughs> เพิ่นว่าเป็นเห็ดตะไคหินว่าซั่น ป้าอ้อยก็บ่รู้จักเนาะ ก็ซื้อไว้นะคะเนาะ ก็ซื้อไว้ อันนี้เพิ่นเก็บมาสดๆ เนาะ ทีนี้ก็เลยเอาไปถามผู้หลักผู้ใหญ่แหละเนาะ อยู่ในบ้านแหละ <laughs> ไปถามเพิ่นก่อนว่า บ่กล้ากินเนาะ เฮาบ่รู้จัก ว่าแม่นเห็ดตะไคบ่ คนมาขายบอกว่าเห็ดตะไคว่าซั่น เห็ดตะไคหินตั๊วว่าซั่น เพิ่นว่า อ๋อ คันซั่นก็เออเนาะ ก็เอาไปล้าง ล้าง ล้างนะคะ ไปล้างแล้วเฮาก็สิเตรียมเอาไปเฮ็ดแจ่วดีกว่านะคะ เพราะว่ามันโดนแล้วเนาะ บ่เคยได้กินแจ่วเห็ดตะไคนะคะ ที่เป็นตะไคบ้านๆ นะคะ เคยซื้อมาเฮ็ดนะคะ แต่มันบ่แม่นตะไคแท้ มันบ่หอมแหมค่ะ จักตะไคอิหยังเพิ่นเนาะ นะคะ เฮาล้างเรียบร้อยแล้วก็มาเสียบไม้เนาะ ใส่เหล็กตั้งถ่านตั้งไฟนะคะ ใส่ถ่านจะได้หอมๆ นะคะ นี่ หอมเหลืองเลยนะ หอมเหลืองเลยนะคะ กลิ่นย่างก็หอมเลยเด้อค่ะ สิได้กินเห็ดตะไคแท้ๆ เนี่ยหายากอยู่เด้อ <laughs> ไปซื้อตามตลาดที่เพิ่นกองหลายๆ ที่ป้าอ้อยเคยทำรีวิว มันก็บ่หอมเด้อค่ะ น่าจะเป็นผสมมาหรือจั่งใดบุเนาะ เป็นกลยุทธ์ในการขายเพิ่นคือว่าล่ะ ค่ะ ทีนี้ป้าอ้อยก็เลยได้เลือกเฮ็ดแจ่วนะคะ จี่เอาแจ่ว เอาหอมกระเทียมนะ มาจี่ไฟแล้วนะคะ ก็เตรียมที่รอเห็ดสุกเบิดก่อนเนาะ เห็ดทั้งเบิดเนี่ยเฮาย่าง ย่างแล้วก็พอสุกแล้วเฮาก็สิเอามาทำตำแจ่วนะคะ นะคะ ตำแจ่วผู้ใดก็เฮ็ดเป็นแม่นบ่ แจ่ว อันนี้เป็นแจ่วเห็ดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็รอสักครู่นะคะ เมื่อย่างเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนในการทำแจ่วเห็ด เฮาก็เอาเห็ดที่เฮาปิ้งไฟแล้วมาหั่น หั่นแล้วก็หั่นเป็นชิ้นน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ ชิ้นน้อยๆ เพื่อที่เฮาสิเอาไปตำเนาะ เป็นการตำคือกับตำแจ่วนี่ล่ะ แต่ว่าเฮาเอาเห็ดตะไครหอมๆ นี่นะคะ นี่ที่เฮาหั่นเสร็จแล้วเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ ได้บ่หลายเท่าใด แต่ว่าเพิ่นก็ขายถูกให้อยู่เด้ <laughs> ถูกมากเลยค่ะ ถ้าไปซื้ออยู่ตลาดบ่ต่ำกว่า 100 นะ เห็ดตะไครกล่องนี่ 120 หรือ 150 พุ้นบ่ เพราะว่าเคยซื้อมาแล้วค่ะ บ่กี่ดอกนะ 100 หนึ่ง ได้เห็ดตะไครอยู่สองดอกนี่ล่ะ นอกนั้นก็เป็นเห็ดผสมมา เอามาบ้านแล้ว มาเฮ็ดได้น้อยๆ อันนี้ถือว่าได้หลายนะคะ เพิ่นเอาเท่าใดฮู้บ่ 40 บาทหนึ่งเลยค่ะ <laughs> เพิ่นเอาเฉพาะเพิ่นเอาน้อยๆ เพิ่นเอาแค่พอเพิ่นได้ซื้อเหล้ากินว่าซั่น ก็เลยบอกว่า เออ ถ้าได้เห็ดอะ เอามาให้อีกเด้อ ก็เลยว่าอย่างงี้ <laughs> นะคะ หั่นเรียบร้อยนะคะ เตรียมหั่นหอม ต้นหอม ผักชีนะคะ เฮาก็สิทำการตำนะคะ ทีนี้เฮาก็สิมาเริ่มตำแจ่วเนาะค่ะเนาะ ตำแจ่ว ตำหอมกระเทียม แผนกตำค่ะ มีแผนกตำ ตำเสร็จแล้วนะคะ พอละเอียดพอประมาณนะคะ ไผมักละเอียดก็ตำให้ละเอียดหลายๆ มักพอหยาบๆ ก็ตำพอหยาบๆ นะคะ เฮาก็สิเอาเห็ดที่เฮาหั่นนี่ล่ะนะคะ ลงไปเลย ลงใส่ครกให้เบิดเลย เบิดบ่ เต็มครกบ่นี่ ได้หลายนะคะนี่ นั่น เกือบเต็ม เกือบล้นนะคะ เต็มพอดีละ เกือบล้น พอตำได้อยู่ <laughs> หอม หอมค่ะ กลิ่นนี่จะหอมนะ ออกกลิ่นแบบออกหอมชื่นใจเลยเด้นี่ หอมเห็ดตะไคร เพาะยากนะที่สิได้กลิ่นหอมแบบนี้เนาะ เฮาก็ตำ ตำเข้าให้เข้าพริกเข้าเกลือนี่แหละนะ พริกที่เฮาตำแล้วก็โขลก เห็ดก็สิได้นุ่มๆ นะคะ เห็ดนุ่มอยู่แล้วเฮาก็ตำอีก มันก็จะยิ่งนุ่มเข้าไปอีกเนาะค่ะ เข้าพริกเข้าเกลือนำเนาะ ตำ ตำ ตำเสร็จ พริกเข้าเกลือน่าจะโอเคแล้วนะ เฮาก็สิมาทำการปรุงรสชาติเลยค่ะ เติมผงนัวเข้าไป ครึ่งช้อน เราเอาตามรสที่เราชอบนะคะเนาะ ผู้ใดมักรสจัดจ้านส่ำใดก็ใส่เข้าไป บ่เผ็ดก็เอาพริกป่นเข้าไปอีกนะคะ น้ำปลานะ ใส่น้ำปลา มีรสพริก ผงแซ่บ ผงนัว น้ำปลา แล้วก็สิใส่น้ำปลาร้าแหน่จักหน่อย ทัพพีเกือบเต็มเลยเนี่ยนะคะ เพื่อความนัวความแซ่บนะคะ ทีนี้เราก็สิตำนะคะ เครื่องปรุงก็บ่ต้องใส่หยังมากมายค่ะ ถ้าชอบก็ปลาร้าก็ใส่ ไผบ่มักก็บ่ใส่นะคะ เราก็เอาตามที่รสที่เราชื่นชอบ แล้วก็ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันเต็มครกมันก็เลยกระเด็นกระดอน <laughs> ครกน้อย ครกน้อย นี่นะคะ ต้องลองชิมก่อน เดี๋ยวขอชิมนิดนึง ได้ที่แล้วเราก็ใส่หอมกับหัวหอมผักชีที่เราหั่นไว้เนาะ ต้นหอมผักชีที่หั่นฝอยไว้ คนๆๆ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการทำแจ่วเห็ดนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลย ยากบ่คะ ง่ายๆ เนาะ ง่ายๆ ตำแจ่วเห็ดก็ใส่เห็ด แจ่วปลาทูก็ใส่ปลาทูเข้าไป เห็นบ่ ขั้นตอนคือกัน แจ่วปลาร้าก็ใส่ เอ้ย ตำแจ่วอันปลาย่าง เราก็เอาตำปลาย่างเข้าไป แค่นั้นนะคะ สีสวยนะเนี่ย สีออกสด เพราะมันเป็นเห็ดสดๆ นะคะ เพิ่ง สีสันน่ากิน สีสันสวยงาม รสชาติก็โอเคนะคะ ชิมแล้วนะ อันนี้เราก็กินกับข้าวสวยก็ได้นะคะ แล้วก็มีซุปร้อนๆ แกงจืดร้อนๆ หรืออะไรก็ได้นะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า